ข่าวแรกนะคะอยากไปที่ในเรื่องของภัยสังคมที่สะเทือนจริงๆค่ะแล้วก็ดูแล้วเนี่ยโอ้โหเป็นห่วงลูกหลานเลยนะไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นอะไรยังไงเมื่อไหร่ค่ะแล้วก็มีภาพที่เรียกว่าตอนบุกจับมาให้ชมเลยค่ะวันนี้ค่ะถือว่ามีคดีสะเทือนสังคมนะคะที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นโชคดีมากๆค่ะที่สืบนครบาลนะคะได้เข้ารวบตัวนะคะคนร้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วคนนั้นก็คือนายวิษณุหรือว่าฉายาที่รู้จักกันในนามของเต้ยบางโพค่ะผู้ต้องหาตามหมายจับคดีก่อเหตุล่วงละเมิดเด็กหญิงในชุดนักเรียนนะคะหลายต่อหลายรายด้วยค่ะ
ใช่ ครับวันนี้นะครับทางเพจ ไอ ดี เอ็ม บี หรือว่าของสืบนครบาลนะครับมีการเปิดคลิปวิดีโอครับช่วงวินาทีนะฮะที่สืบนครบาลมีการดักซุ่มรอนะฮะก่อนบุกรวบนะครับเต้ยบางโพครับนักข่มขืนต่อเนื่องที่ทางสืบนครบาลใช้คำว่าเน้นว่าสุดชั่วนะฮะได้คาคอนโดย่านเตาปูนครับหลังก่อเหตุตระเวนฉุดเด็กหญิงในชุดนักเรียนเนี่ยหลังนะครับมีการจับกลุ่มได้มีการนำตัวนายวิษณุคนนี้ครับส่งพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆครับเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายครับทั้งนี้นะครับทางตำรวจนครบาลได้มีการจับกลุ่มนะครับเต้ยบางโพหรือนายวิษณุผู้ต้องหาอายุ สี่สิบ ปีครับเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้ที่จอจาน หนึ่งสี่เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นะฮะโดยข้อหาครับบุกรุกเคหสถานกระทำชำเราแก่เด็กอายุยังไม่เกิน สิบสาม ปีโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามจับกุมตัวได้ภายในลิฟต์คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านเตาปูนครับถนนกรุงเทพนนทบุรีแขวงบางซื่อเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครครับโดยชุดสอบสวนนะฮะนครบาลมีการสืบทราบว่านายวิษณุเนี่ยมีพฤติกรรมตามสะกดรอยเหยื่อเด็กหญิงครับที่สวมชุดนักเรียนนะครับแล้วก็มีการลงมือก่อเหตุข่มขืนนักเรียนหญิงมาแล้วนะครับย้ำว่าไม่ต่ำกว่าสี่รายครับและเขาเชื่อว่ายังมีผู้ที่ยังเป็นเหยื่อเนี่ยยังไม่เข้ามาแจ้งข้อกล่าวหาหรือข้อความหรือแจ้งความอีกหลายรายทีเดียวนะครับ
อือหือค่ะ
และเขาบอกว่าคุณเต้ยหรือว่านายวิษณุคนนี้นะฮะเคยถูกจับกุมตัวไปแล้วตั้งแต่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับหลังจากเคยก่อเหตุนะฮะข่มขืนเด็กนักเรียนหญิงสองคดีก็คือนี่คือทำซ้ำเคยติดคุกมาแล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งนี้ทางชุดวิเคราะห์ของสืบนครบาลเนี่ยได้วิเคราะห์คนร้ายรายนี้ครับว่าไม่ใช่อาชญากรทั่วไปครับเรียกว่าเป็นอาชญากรต่อเนื่องฮะที่
อืม ความน่ากลัว
เป็นภัยสังคมครับจากการตรวจสอบประวัติก็พบว่ามีประวัติถูกดำเนินคดีถึงสามคดีในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับถูกดำเนินคดีข้อหาข่มขืนกระทำชำเราที่จังหวัดนนทบุรีครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับถูกดำเนินคดีข้อหาข่มขืนกระทำชำเราพื้นที่สน.สามเสนครับผู้เสียหายเป็นผู้หญิงอายุ สิบหก ปีแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสิบหก ก็คือคดีนี้นะครับ
ค่ะมาดูกันหน่อยค่ะเขาเป็นอะไรยังไงนะคะทั้งนี้ชุดสืบสวนแกะรอยนะคะอาชญากรรายนี้ก็ทราบว่า อาชญากรเนี่ยเป็นพวกที่เขาใช้คำว่าใคร่เด็กค่ะ โดยเฉพาะนะคะใคร่เด็กผู้หญิงที่สวมชุดนักเรียนด้วย หลังพ้นโทษออกมาแล้วก็ยังมีการนะคะตระเวนก่อเหตุลักษณะเดิม แต่เหยื่อก็ไม่กล้าจะแจ้งความดำเนินคดี หรือไม่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ค่ะ เพราะถูกข่มขู่ว่าจะฆ่านะคะ เด็กสาวบางรายแย่กว่านั้นค่ะ ถูกบังคับให้ถ่ายคลิปด้วยให้ชั่วตัวเองเพื่อนำมาข่มขู่ ทางนี้จากการแกะรอยจากแผนประทุษกรรมนะคะ ทราบเบาะแสว่าคนร้ายรายนี้ขับรถรับจ้าง แล้วก็อาศัยเวลาว่างหรือระหว่างการทำงาน เขาจะมีการเลือกเหยื่อค่ะ ต่อมาชุดสืบสวนก็สืบทราบว่าได้มีการหลบหนีไปกบดานอยู่ที่คอนโด ย่านเตาปูนนี่เองค่ะ ซึ่งก็เป็นห้องของแฟนสาวอ่ะมีแฟนด้วยนะเออจึงได้มีการขออนุมัติออกศาลนะศาลอนุมัติขอศาลนะคะ
มีแฟนนะครับ
ออกหมายค้นดังกล่าวค่ะ แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนำหมายค้นออกมาก็พบว่าคนร้ายไม่อยู่ห้องพัก จึงได้มีการวางกำลังซุ่มรอคนร้ายบริเวณลิฟต์เข้าห้องพักอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นะคะ เปิดลิฟต์มานะ ก็โดนจับเลยสุดท้ายก็สามารถจับกุมตัวได้ค่ะ
โดน ชาร์จเลยครับ
จากการสอบสวนนะคะ คนร้ายก็ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาในเบื้องต้นนะคะ แต่ก็รับว่าเป็นอดีตข้าราชการมีรสนิยมชอบเด็ก แต่ผู้เสียหายทั้งหมดนั้นก็เคยถูกและผู้เสียหายทั้งหมดที่เคยถูกดำเนินคดีนั้นก็เขาอ้างว่าเอ๊ะเหยื่อสมยอม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะตำรวจก็ไม่ได้เชื่อนะคะก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนต่อไป
ครับ
และพฤติกรรมอย่างนี้ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่น่าที่จะตระหนกตกใจนะ ลูกหลานเราจะทำยังไงหากมีคนแบบเนี้ย
ใช่ คือ คือจริง ๆ อะเขาไม่ได้แค่
อืม
คือเขาอะมีการสะกดรอยตามเหยื่อเลยนะครับ
เลือกเลย
เลือกแล้วก็วางแผนใช่
ว่าเอาคนนี้คนนี้ใช่ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเป็นภัยสังคมที่ไม่ควรจะต้องอยู่ในสังคมแบบนี้อะนะครับ
อ่ะระมัดระวังลูกหลานกันด้วยเนอะกลางค่ำกลางคืนอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับ
เตือนกันไว้ก่อนนะคะว่ามันมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นจริงๆ
ครับ